เก้าอี้นวด TRIO รุ่น multifunction งานหนัง PU อย่างดี รีโมทควบคุมด้วยจอ LCD ควบคุมได้ทุกการใช้งาน ติดตั้งด้วยระบบ V-Shape แบบไร้สุญญากาศ ให้ความเบาบางมีเอกลักษณ์ในตัว ติดตั้งถุงลมสุญญากาศรอบด้านให้ความสบายทั่วร่าง ประคบร้อนที่บริเวณดวงตา มีการบีบนวดขึ้นลงที่ช่วงคอ ให้กล้ามเนื้อได้ผ่อนคลาย มีจังหวะบีบนวดช่วงเอวและช่วงหลัง เพื่อให้กระจายไปทั่วทุกส่วนของร่างกาย มีระบบสั่นช่วงก้นให้ความผ่อนคลาย เวลานั่งเป็นระยะเวลานาน มีโหมดปรับเอนนอน และประกอบกับดนตรีบลูทูธ มีการกระจายความร้อนช่วงเอวและขาให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย เชื่อมช่วงกระดูกสันหลังด้วยระบบปรับความยาว SL ตั้งแต่ช่วงคอหลัง เอว ก้น ช่วงขาปรับระดับตามความเหมาะสมของผู้ใช้งาน นวดบริเวณช่วงขาด้วยลูกกลิ้ง 6 มิติ สัมผัสการนวดระดับมืออาชีพเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงและดีงาม